สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive.com/bigglive นะครับวันนี้เราจะมารีวิวมือถือราคาประหยัดจากทาง Redmi นะครับก็คือตัวนี้ครับ Redmi 12 มือถือรุ่นที่มีหน้าจอใหญ่นะครับแล้วก็สเปคถือว่าเป็นมิตรกับทุกคนในราคาที่จับต้องได้แค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ตอนนี้เราไปดูกับรีวิวทั้งหมดของตัวเครื่องรุ่นนี้ครับ สำหรับภายในกล่องของ Redmi Note 12 นะครับ ตอนนี้เราเผยออกมาเลยทีเดียวนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ 1 นะครับ ที่ชาร์จนะครับ เป็นสาย USB Type C to USB A นะครับกำลังของมันไม่น่าเยอะนะครับ เพราะว่าอะแดปเตอร์นั้น 33 วัตต์นั่นเอง มีคู่มือแล้วก็ Quick Manual นะครับ พร้อมกับเข็มจิ้มถาดสายซิม และตัวเครื่องนะครับ ไม่ได้มาเพียวๆนะครับ ตัวเครื่องจะมาพร้อมกับสิ่งนี้ครับ เคสนั่นเอง ตัวเคสนะครับมีความแบบปิดบังไม่ให้ตัวเครื่องนั้นแบบโอ้เป็นรอยได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมชอบเลย แต่ผมไม่ชอบอย่างเดียวอะ่ะมันมีไอช่องปิดตัวนี้มาให้ด้วยเนี่ย มันกันน้ำได้แต่ เวลาจะชาร์จไฟมันก็ลำบากนะบนนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนครับ สำหรับรูปร่างหน้าตาของ Redmi 12 นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 6.79 นิ้วนะครับ Full HD แล้วก็เป็นแบบ Dot Display หมายความว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดนะครับ มีกล้องหน้ามาให้แบบนี้นั่นเอง ด้านข้างตัวเครื่องนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติก ใสนะครับ ใสๆเลยก็คือจับแล้วแบบ ลื่นๆหน่อยนะครับ แต่ว่าด้วยความหนาของมันทำให้จับได้ถนัดมือ ถาดใส่ซิมนะครับ ก็จะเป็น ความแตกต่างจากรุ่นโน้ตนะครับ เพราะว่า คราวนี้เพิ่มตัวของ micro SD ได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่ซิมได้ แต่ว่ามันต้องแย่งกันนะครับ ด้านบนนะครับจะมี IR Blaster นะครับ สั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ผ่านมีรีโมท แล้วก็มีตัวช่องเสียบหูฟัง ฝั่งนี้นะครับก็จะมีปุ่ม power นะครับ พร้อมระบบสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดระดับเสียง capture 2 ปุ่มนี้นะครับ ก็คือ power แล้วก็ลดระดับเสียง ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของลำโพงตัวหลัก ลำโพงตัวหลักดังแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไมโครโฟนและ USB Type C ด้านหลังนะครับจะมีความแตกต่างจาก Note Series ชัดเจน เพราะว่า มันเป็นแบบเหมือนกับกึ่งกระจกนะครับอะคริลิกสวยงาม แต่ layout การวางกล้อง เรียกว่าเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้มี ultra wide ด้วยนะ แล้วก็มีโลโก้ Redmi ตรงนี้ น้ำหนักของเครื่อง มันเกือบ 7 นิ้วแต่ทำไมมันเบาจัง อันนี้นะที่ค่อนข้างชอบแล้วก็น่าสนใจอยู่นะครับสำหรับคนที่ดูมือถือ Redmi 12 ก็เก็บไว้เป็นพิจารณาไว้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบแค่ด้านล่างที่มันหนาไปนิดนึงครับ สำหรับลำโพงนะครับของ Redmi 12 นะครับ จะมีแค่เฉพาะด้านล่างเท่านั้นนะครับ ตรงที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับ เท่านั้นที่เหลือมันจะไม่มีนะครับ เพราะว่าปิดเนี่ยเงียบเลยนะครับ แบบนี้ สำหรับในเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ ก็มาพร้อมกับ Android 13 แล้วก็ MIUI เวอร์ชัน14 นะครับ ก็ให้ดูแบบนี้ไปเลยนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า ใหม่กว่าบางรุ่นอีกอะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในการทำงานก็ยังมีตัวของ App Drawer นะครับ แล้วก็การสั่งงานนะครับ แล้วก็เครื่องมือต่างๆค่อนข้างครบ เรียกได้ว่า ตัวฟังก์ชันต่างๆนั้นนะก็คล้ายๆกับทางมือถือ Redmi นะครับ โดยเฉพาะตัว Note 12 Pro จะคล้ายๆกัน ระบบสแกนใบหน้า แล้วก็ระบบตัวสแกนนิ้วมือยังคงมีมาให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ยังสามารถที่จะ ปรับหน้าจอนะครับ คือตัวนี้มันเปลี่ยนใหม่นะครับทำให้ใช้งานง่ายๆขึ้น แต่ว่ายังคงฟังก์ชันก็คือกดแบบนี้เพื่อจะใช้งานแอปตัวอื่นนะครับ แบบนี้ หรือเราจะสลับนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ กดนี้ เราก็เลือกไป pop up ได้แต่บางแอปนะครับ เช่นตัวของ Gallery สามารถไป pop up แบบนี้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ให้ดูว่าความอเนกประสงค์ของตัว Redmi 12 นะครับ ถึงแม้จะเป็นรุ่นเล็ก แต่ก็ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเต็มที่สำหรับมือถือตัวนี้ครับ สำหรับกล้องของ Redmi 12 นะครับ ก็จะมีตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะครับ PDAF ตัวที่ 2 Ultra Wide นะครับ 8 ล้านพิกเซลนะครับ มุมมอง 120 องศา ตัวที่ 3 นะครับ 2 ล้านพิกเซลเป็นเลนส์ depth นะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate ส่วนทางกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็จะมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ และก็จะถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 1080 เช่นเดียวกัน สำหรับในส่วนของลูกเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้มุมกว้างได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกตัวเลนส์นะครับ ได้สูงสุดการซูมได้ 10 เท่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับ แต่วิดีโอนั้นพูดไว้ก่อนนะ คือเมื่อกี้เนี้ยอาจจะพูดผิดไปนิดนึงนะครับ ตัววิดีโอนั้นที่จริงอ่ะสามารถซูมได้สูงสุดนะครับถึง 6 เท่าแค่นั้นนะครับสำหรับในตัวเลนส์หลักนะครับ นี่ให้ดูนะครับว่ามันสามารถซูมได้ประมาณไหนนะฮะ แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่าย time lapse ซูมได้ด้วยนะครับ เอาเข้าไป ก็เรียกได้ว่าตัวของ Redmi 12 นะครับ แม้ว่าจะเป็นสเปคเริ่มต้น ของตระกูล Redmi แต่ก็ให้ฟังก์ชันกล้องที่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Portrait กลางคืนหรือว่า 50 ล้านพิกเซล เห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูฟีเจอร์ของตัวมือถือตัวนี้กับกล้องหน้าด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วรับชมได้เลย ด้านกล้องหน้าของ Redmi 12 นะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ Portrait ได้นะสามารถปรับค่า f อยู่ที่ 1 นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ ในโหมด Night ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ พอกดปุ๊บโหมด Night จะเป็นกล้องหลังทันที เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า Redmi 12 กับภาพตัวอย่างของเขามันจะเป็นอย่างไร
สำหรับภาพตัวอย่างนะครับ เราก็จะลองตั้งแต่การถ่ายปกตินะครับมุมกว้างสุดนะครับ จนถึงระยะสุดๆของมันนะครับ ก็คือระยะ 10 เท่านะครับ จากที่ดูก็คือมันก็ยังคงเป็นมือถือ mid range นะครับ ภาพก็ยังมีอาการแตกๆบ้างนะครับ แต่เซอร์ไพรส์อยู่ก็คือโหมดกลางคืนนะครับ เพราะว่าเวลาเราถ่ายแล้วอ่ะมันมีความแตกต่างชัดเจนเลยเพราะท้องฟ้าครับ แล้วก็นอกจากนี้มันยังสามารถเล่นฟิลเตอร์ได้ค่อนข้างหลากหลายรูปแบบด้วยเช่นเดียวกันทำให้มือถือตัวนี้มันมีอะไรที่น่าเล่นอยู่มากพอสมควรสำหรับ Redmi 12 นะครับ ในราคาแค่ 5,299 บาทเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ขาวดำฟิลเตอร์แบบสีอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมาให้เยอะพอสมควรเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้เราลองถ่ายอาหารและถ่ายแบบใกล้ๆดูนะครับ ก็พบว่าการเก็บสีสัน texture ต่างๆ นั้นก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้โหมดละลายหลังในการถ่ายได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะอันนี้ก็จะเป็น macro นะครับ ก็จะใกล้แบบนี้นะครับ แต่ว่าความละเอียดแตกนะครับ ส่วนกล้องหน้านะครับก็คือถ่ายได้หลากหลายรูปแบบแต่ไม่มี night mode มาให้ แต่ว่าการเก็บแสงก็ยังคงทำได้ดีครับ
สำหรับวิดีโอนะครับ ถ้าเป็นระยะเลนส์มุมกว้างอย่างนี้นะครับ สามารถซูมได้เหมือนกันครับ แต่มันจะซูมได้เพียงแค่ ระยะสูงสุดเพียงแค่ 2 เท่าเท่านั้นนะครับ มันก็จะได้เส้นแค่นี้ ส่วนระยะเลนส์ตัวหลักนะครับ สามารถซูมได้สูงสุดประมาณ 6 เท่านะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆซูมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ระยะที่2นะครับ ระยะ3 4 5 แล้วก็ 6 นะครับ จะได้เพียงเท่านี้ครับ
นอกจากนี้นะครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอกลางคืนนะครับ แม้ว่าจะไม่ได้ติดตั้งระบบ OIS มาให้ แต่ว่าถ้าคุณถือแล้วนิ่งพอนะครับ คุณก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอกลางคืนได้อย่างแม่นยำนะครับ นอกจากนี้เราได้ทดลองในการที่เราเอาเป็นติด car holder เอาไว้ในรถนะครับ พบว่า เวลาที่มันสั่นไหวมันก็สั่นไหวค่อนข้างตามสภาพถนนเลยนะครับ ดังนั้นในเรื่องของกล้องนั้นต้องบอกไว้เลยว่าถ้าจะใช้ให้นิ่งนะครับ อาจจะต้องลงทุนซื้อเป้าหน่อย นอกจากนี้นะครับ ลูกเล่นเพิ่มเติมก็จะมี time lapse นั่นเองครับ ที่สามารถปรับความเร็วปรับความหน่วงอะไรต่างๆ นั้น ปรับได้ด้วยมือคุณนะครับ แต่ว่าไม่สามารถปรับอัตโนมัติได้ครับ
อันนี้เป็นการทดสอบวิดีโอนะครับจาก Redmi 12 นะครับ ในสภาพแสงปกตินะครับ ในแบบนี้ก็เรียกได้ว่าการเก็บ detail นั้นนะอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะสู้รุ่นพี่ไม่ได้ แต่ว่าในเรื่องของความคมชัดยังคงมีอยู่ครับ ส่วนนี้นะครับก็คือกล้องหน้าในสภาพแสงน้อยของ Redmi 12 นะครับ ออกมาก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าถ้ามีไฟช่วยมันเก็บได้ดี แต่ถ้าไม่มีไฟช่วยก็คือมืดสนิทครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือผมว่าเลนส์มันกว้างดีผมอันนี้ผมชอบมากเหมือนกัน
มาดูสเปคกันนะครับ มือถือรุ่นนี้ใช้ขุมพลังเป็น MediaTek Helio G88 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับการ์ดจอ Mali G52 แล้วก็มีแรมนะครับอยู่ที่8 กิกความจำในตัวนะครับ 128 กิกสามารถเพิ่ม micro SD ได้ โดย micro SD นั้นสามารถเพิ่มได้สูงสุด1 TB นอกจากนี้นะครับยังรองรับ 4G นะครับ Wi-Fi AC Bluetooth 5.0 GPS AGPS นะครับ พอร์ต USB Type C แล้วก็ช่องเสียบหูฟังมาให้แบบครบครัน เรียกได้ว่ามือถือตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเชื่อมต่อ แบตเตอรี่นะครับมีขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับกำลังชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 18 วัตต์ แต่ที่ชาร์จที่ติดมาในกล่องนั้นจะมีกำลังอยู่ที่ 33 วัตต์นั่นเองครับ
สำหรับประสิทธิภาพนะครับ ก็เริ่มต้นจาก Geekbench 6 นะครับ ก็ทำได้ที่ Single Core นะครับ 405 นะครับ แล้ว Multi Core ทำได้ที่ 1265 จากนั้นนะครับเป็นตัว AnTuTu นะครับ Redmi Note 10 Redmi 12 นะครับ ไม่ใช่ Redmi Note 12 ก็จะทำได้ที่ 282,424 คะแนน และปิดท้ายด้วยตัว 3D Mark นะครับ คะแนนของ 3D Mark อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายนักนะครับ แต่ว่าก็เป็นมือถือตัวหนึ่งนะครับ ในงบประมาณไม่เกิน 5,300 ที่ ใช้คำว่าประมวลผลกราฟิกได้ก็ถือว่า ทำได้แหละทำได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีครับ สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปที่เกมนะครับ เรามาดูกันว่ามันมีฟีเจอร์อะไรไหม ปัดแบบนี้ คือมันไม่มีแน่นอนครับ โอเค เข้าเกมเลยดีกว่าสำหรับ Asphalt 9 Legend และเกม Genshin Impact ครับ สำหรับในการทดลองเล่นเกมนะครับ เกม Asphalt 9 Legend นะครับ เราเปิดลำโพงไว้ประมาณเกือบสุดนะครับ อยู่อีกประมาณนิดๆหน่อยๆก็สุดแล้วนะครับ โดยเราจะควบคุมโดยใช้ gesture นะครับ สิ่งที่เราจะได้ดูต่อไปนี้นะครับ คือการลื่นไหลของ gesture แต่ว่าระวังมือบังแบบนี้นะครับ เนี่ยสังเกตว่า gesture นั้นก็ทำงานได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะ การโยก การหลบ การอะไรพวกนี้ เวลาเราโยกนะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างรวดเร็ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่า วางผิดตำแหน่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ อาจจะส่งผลให้มีเรื่องของอาการที่ ทำงานผิดพลาดได้นิดนึงนะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับ เห็นสเปคแบบนี้แล้วก็benchmark แบบเอ้ยไม่ได้แซ่บเท่าไหร่นะครับ แต่อย่าประมาทนะครับ เพราะว่ามือถือตัวนี้ก็มีดีหลายเรื่อง โดยเฉพาะการเล่นเกม Genshin Impact ว่ามันก็เล่นได้นะครับ เล่นได้แค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ
Nice and spicy. I must leave no stone unturned.
Mind the side effects. Yeah. Ta. Ta. Ba. Fa. Fa. Yeah. Ka. Ha. Ba. Let's roll! Taking a turn for the better. Yeah.
การเชื่อมต่อของ Redmi 12 นะครับ รองรับทั้ง GPS AGPS แล้วก็ 4G Wi-Fi AC นะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของมือถือทั่วไปในก็ประมาณนี้ สำหรับในการทดสอบนะครับ ว่ามันเชื่อมต่อได้ดีขนาดไหนเราขอเป็น Wi-Fi 5 นะครับ ผลที่ได้ก็คือทำได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวของที่เป็น เทคโนโลยีซิมนะครับเป็น 4G เราขออนุญาตไม่ทดสอบให้คุณดูนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันอาจจะช้ากว่า 5G แต่ว่าความที่มัน ช้ากว่าอย่างนี้ มันจะทำให้เราเสีย Data น้อยนั่นเองครับ ก็จะประหยัด Data มากขึ้น แล้วก็ประหยัดไฟมากขึ้นเช่นเดียวกัน
สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ Redmi 12 นั้นก็จะมาพร้อมกับขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่นะครับ อยู่ที่ช่วงประมาณ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ในการทดลองของเราก็คือเราใช้แบบ 1 วันเต็ม อาจจะเลยมานิดนึงนะครับ ก็พบว่า ตอนนี้เราใช้งานมาประมาณโหวันหนึ่งเต็มๆนะครับ คือเราก็มีเล่นเกมบ้างนะครับ แล้วก็มีใช้งานกล้องรวมถึงการใช้งานหน้าจอต่างๆนะครับ ก็พบว่า สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานเลยนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วอ่ะผมเปิดหน้าจอตัวนี้นะครับ อยู่ประมาณช่วง 4 ชั่วโมงกว่านะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานนะครับ อ่ะทีนี้ในเรื่องของการใช้งานก็จบไป แต่ว่าทีนี้เรามาดูเรื่องของฟีเจอร์กันนะครับ ก็ยังคงเป็นฟีเจอร์แบบทาง Xiaomi แล้วก็ทาง Redmi นะครับ ก็คือจะมีเรื่องของว่าบอกข้อมูลว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถใช้งานได้อีกเท่าไหร่นะครับ มีเรื่องของตัวระบบประหยัดพลังงาน การรายงานว่าเราใช้อะไรไปบ้างนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของ สภาพของแบตเตอรี่นะครับแล้วคุณภาพต่างๆ แล้วก็รวมถึงการตั้งเวลาเปิดปิด แล้วก็สามารถที่จะตั้งเกี่ยวกับ App Server ก็คือการประหยัดพลังงานของแอปพลิเคชันได้ นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันอื่น เช่น การชาร์จไปแล้วปิด Data ไหม หรือว่าการปรับตั้งค่าอื่นๆอีกมากมายนะครับ อาจจะดูค่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่เหมือนกับตัวของ Redmi 12 แต่ว่าเท่านี้ผมก็ว่ามันก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับมือถือตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวของ PC Mark แล้วก็การทดลองแบตเตอรี่ในการชาร์จไฟกลับเข้าไปว่า กำลังของมันทำได้สุดๆอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าใครดูตั้งแต่สเปคก็คงจะรู้แล้วว่ากำลังมันแค่ 18 วัตต์เท่านั้น
สำหรับ PCMark นะครับของ Redmi 12 ทำได้ที่ 10 ชั่วโมง 36 นาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมือถือตัวนึงที่ใช้งานได้ค่อนข้างยาวนาน แต่ว่า เทียบกับเรื่องของตัวประสิทธิภาพแล้วอะผมเชื่อว่าถ้าเป็นการใช้งานจริงๆอะตัวของที่เป็น ตัวนี้ครับ มันอยู่ได้สั้นกว่าชาวบ้านเขานิดนึง แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ถ้าเป็นการใช้งานจริงอย่างที่คุณได้เห็นไปเมื่อกี้นี้คือ มันใช้งานได้ค่อนข้างยาวและข้ามวันได้อย่างสบายๆ ส่วนที่ชาร์จติดกล่องนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ครับกำลังของมันอยู่ที่ 33 วัตต์นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้าที่ชาร์จตัวนี้จะชาร์จได้อย่างไร แต่ว่า ถ้าเรามีที่ชาร์จของ Xiaomi ที่มีกำลังสูงกว่าเราสามารถใช้ได้ทันทีครับ โดยการเสียบชาร์จเราจะใช้ USB Type C นะครับ เพราะตัวนี้รองรับ USB Type C นั่นเองครับพอเสียบเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะขึ้น แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ถ้าเราค้างอยู่หน้า PCMark มันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ค้างแบบนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นแค่ Quick Charge แบบนี้เท่านั้นครับ ดังนั้นกำลังที่มันรับได้สูงสุดคือ 18 วัตต์ ก็จะใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ถามว่าเร็วไหมก็เร็วแหละครับ โดยรวมแล้วนะครับสำหรับมือถือ Redmi 12 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 4G เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีรุ่น 5G ออกมาแต่อย่างใดนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานและตอบสนองในการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ กล้องก็ดีนะครับ มี Ultra Wide ให้ด้วย ระบบชาร์จนะครับ แม้ว่าจะเป็น 18 วัตต์ แต่ว่าแบตเตอรี่นั้นมีความอึดใช้ได้ทั้งวันอย่างสบายๆ บางทีอาจจะเกินวันด้วย ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคน กับราคาของมันอยู่ที่ 5,299 บาท อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่มีความน่าสนใจ แล้วก็ในเรื่องของสเปคถือว่าไม่เลวร้ายแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่อยากได้อะไรที่มัน beyond กว่านี้นะครับ แนะนำว่าให้ไปซื้อตัว Poco ตัว M5s นะครับ ซึ่งมีราคาใกล้ๆเคียงกันนะครับ แต่ว่าจะได้เรื่องของ 5G แล้วก็สเปคที่เหมาะกับการเล่นเกมมากกว่า ดังนั้นถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ต้องการเน้นในเรื่องของกล้องและก็การถ่ายภาพที่ดีนะครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ไม่ควรพลาดในงบประมาณที่จำกัด และใครซื้อเครื่องเป็นเครื่องสำรองมันก็โอเคอยู่ครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็น gadget และเรื่องราวไหนนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook.com/biggliveblog ครับ